โทร มากรุงเทพเที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำที่ทนทำไป ทั้งงานรับจ้างทุกแห่งหน เป็นเพราะความจนยากเข็ญใจ หวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้สาวผู้ไทยสุภาพสตรีโอ้ยหิวข่าวหิวข่าว มีหยังกินข้าวแลงแหละไป มีหยังกินข้าวแลงแหละไป สวัสดีทางเอเชีย สวัสดีทางเมืองไทย สวัสดีทางยุโรป ยุโรปสุขุสุคนเด้อค่ะ สาวผู้ไทยบอกแล้วว่ามันนี่สีธัญญาสิขึ้นสีธัญญาสิขึ้นเบิ่งหยังดอกอีหยังดอกดอกไม้ก็มีจ้าโอ้ยคนมักธรรมชาติคนมักดอกไม้เนาะจ้าผู้หญิงคู่กับดอกไม้ ผู้ชายก็คู่กับดอกไม้ได้เหมือนกันจ้านี่ดอกหยังดอกหยังจ้าอันนี้ สาวผู้ไทยก็ฮ้องบ่ถืกบอกทั่วเด้อจ้าเดิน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 ร่น สาวผู้ไทยฮ้องบ่ถืกจักเทื่อเว้านัวหัวม่วนเด้อจ้าสาวผู้ไทยก็บ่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 กินข้าวกับสาวผู้ไทยมื้อนี้สาวผู้ไทยมีหยังโอ้ยเดี๋ยวจะตก อีหยังนี่เบิ่งผึ้งน้อยกรอยใจจ้าบินพะแวะพะแวะมา บินพะแวะพะแวะจากเมืองไทยมาฮอดสวีเดนกักจ้าโอ้ยได้ซองเบิ่งเนี่ยจ้ะเนี่ยอื้อหือ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ให้สาวผู้ไทยเมื่อวานไปซื้อของไปซื้ออาหารไทยเจ้า เมื่อวานเมื่อวานไปซื้ออาหารไทยไปซื้อกับข้าวเนาะจ้าไปแล้ว สาวผู้ไทย นั่งอยู่ในรถสาวผู้ไทยก็บอกว่า ไปแล้วให้เจอสิ่งที่ฉันอยากได้เด้อ สิ่งที่ฉันอยากได้สิ่งที่ฉันต้องการเด้อว่าซั่นสาวผู้ไทยเว้าไปสาวผู้ไทยบอกว่าสาวผู้ไทยเฮ็ดจังซี่ล่ะจ้ะใส่อันคุณชายข้างๆเฮ็ดจังซี่ล่ะจ้ะเฮ็ดตาจังซี่แหละอืม อีหยังแล้ว โอ้ยแฟนสาวผู้ไทยว่าอะไรเหรอ เฮ็ดตาขยิบใส่เราแบบนี้ล่ะจ้ะ ฉันอยากกินทุเรียนฉันอยากกินทุเรียนฉันอยากกินทุเรียน เล่ากับ อืมเล่าว่าเธออยากกินเธอก็กิน เธออยากกินเธอก็กิน แต่ให้กินมื้อที่ฉันบ่อยู่เด้อว่าซั่น มื้อนี้ล่ะค่ะมื้อนี้ล่ะค่ะมื้อนี้ล่ะ คุณชายสิว่าวุ่นเลย แต่เฮ็ดจังไดเนาะก็คนมันมัก สิเฮ็ดอะจังใดได้ กระใจมัน มัก เนาะมันหอมแท้เด้ เบิ่งเบิ่งไปเจ้าคือหอมเด้อายหาเบิ่งเบิ่งไปเจ้าคือหอมเด้ล่ะ โอ้ยมันหอมอะไรอย่างงี้หอมมากมายเลยจ้ะหอมมากจ้ะสาวผู้ไทยอ่ะปีหนึ่งเด้อจ้ะสิได้เข้าปากเธอหนึ่งเด้อ เจ้าว่าเจ้าว่าดูตนข่อยแน่ดูตนข่อยแน่ สาวผู้ไทยน่ะมักเธอเด้นี่หนึ่งปีนะจ๊ะสาวผู้ไทยจะเอาเข้าปากหนึ่งครั้งนะจ๊ะกล่องนี้กล่องนี้ห้าร้อยกรัมกล่องนี้ ครึ่งกิโล กล่องนี้ครึ่งกิโลมันมีสองมันมีสองสองสองผู้บอกเขาห้อง มันมีสองผู้นะจ้าเอาเว้าภาษาผู้ไทยซะจ้า ภาษาผู้ไทยวันละคำในเด้อจ้ามื้อนี้อันภาษาพื้นบ้านภาษาผู้ไทยเนาะอันนี้กับภาษาไทยก็จะฮ้อง ทุเรียนแม่นบ่จ้า ภาษาผู้ไทยก็สิฮ้องทุเรียน <laughs> ภาษาไทยวันละคำ เฮ้ยนะจ๊ะนี่กล่องนี้นะ ครึ่งกิโลได้จ้ะนี่ครึ่งกิโลเนี่ย บินเพอะเวอะเพอะเวอะเพอะเวอะ ติดปีกบินจ้ะผึ้งน้อยกรอยใจเนี่ยมาถึงสวีเดนกักเลยจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณในหลีเด้อไอ้สาวผู้ไทยจะเปิดกล่องนี้ราคาสองร้อย สองร้อยสามสิบครูนานะคะสาวผู้ไทยว่าโอ้ย ยำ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  ภูมิใจหลายดีใจหลายจ้าที่ได้กิน ดีใจกับสาวผู้ไทยเนี่ยเด้อสิ ได้ทุเรียนซ้ำได้ทองคำบุญได้จ้านี่ สองร้อยสามสิบโครนากับเงินไทยก็สิประมาณแปดร้อยซะไป แปดร้อยจ้ะ แปดร้อยก็สร้างแปดร้อยก็อร่อยจ้ะสาวผู้ไทยสิกินกับข้าวสาวผู้ไทยสิกินกับข้าวจะแกะจังไดล่ะบัดนี้ ติดมาคักติดมาแน่ละจ้ะ เปิดพระอบพบพระเอิดท่านว่าเนี่ย โอ้ยเนาะแกะยากแท้เนาะสิกินก็ยังกินยากเนาะบ่แม่นหยังดอกจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงชะเว มาแล้วจ้ะเปิดได้แล้วเปิดพระอบพบพระเอิบเอ้ยอืม เดี๋ยวจ้ะสาวผู้ไทยจะติดไว้นะคะติดไว้จังซี่เลยผึ้งน้อยเนี่ยบินมาฮอดสวีเดนกักนี่โอ้ย น่ารักค่ะน่ารัก ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ ได้กินนะจ๊ะสาวผู้ไทยได้กิน <laughs> มันได้เท่านี้มันได้เท่านี้อุ้ยนุ่มๆชุ่มๆฉ่ำๆโอ้โอ้โอ้ยายเฮียยายเฮียนี่จ้าหนึ่งภู อืมโอ้หอมจ้าแล้วก็มีสอง แล้วก็มีสองภูน้อยๆเองสิพอดีกินจ้าโอ้กินข้าวกินข้าวกินน้ำสาวผู้ไทยมาไหม เอาอันใหญ่เลยอันใหญ่เลย กินกับข้าวเด้อ อ่า อืม อืม แซ่บ คือจะมันแซ่บแต่ว่า อืมกับข้าวเหนียวอืมจังสี่เลย อร่อยต้องโป๊แถมก้อย อืม ขอสิว่าวสมัยจะก้าวมากินไปมั่มว่าวไปน้ำ จะพูดสมัยก่อน สมัยเข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆสมัยสาวผู้ไทยเข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆบ่มีเงินเนาะอยากกินทุเรียนไหมอยากกินทุเรียนไหมบ่เคยหูจักทุเรียน ไม่เคยหูจักทุเรียนเนาะมาอยู่อันกรุงเทพใหม่ๆเมื่อ หลายปีแล้วนะจ๊ะอยากกินเนาะจักเขากินยังเหลียวเบิงคนกินตอนนั้นทำงานโรงงานเนาะอยู่กับพี่ชายคนโตเขากินเพลือเด้เขากินเพลือคือหอมแท้คือเป็นตาแซบแท้ สมัยตะเก้าอยู่คือคลองเตยเนาะก็เป็นตาแซบแท้อยากกินเด้บอกพี่ชาย บอกพี่ชาย อยากกินทุเรียนน่ะซื้อทุเรียนเขากินแน่อยากกินทุเรียนเพราะเงินอะไรก็อยู่กับพี่ชายหมดเนาะอยากกินทุเรียน อืม พี่ชายบอกว่า มันแพงมันแพง <laughs> ซื้อไม่ได้มันแพงโอ้สมัยนั้นอืมอันนี้กับปีหนึ่งกินเท่านึงจ้าแพงคือเก่าจ้า SasinaSweden กับแพงแพง แต่ก็กิน กระใจมันมัก สิเฮ็ดนะจังใดได้อืม อืม อร่อยมาก หวาน หวานกรอบๆไหมไม่ใช่หวานแบบ หวานกรอบอะอร่อยอะอืม อืม อยากกินอยู่เลยจ้ะอันหนึ่งภูก็จะกินหมดไหมเนี่ยอืม อืม อืมอร่อยมากเลยอะ สุดยอดสุดยอดอาหารวันนี้ดีใจยิ่งกว่าได้ทองอีก แซ่บ กินกันยืนกิน อืม ดีใจดีใจหลาย แซ่บหลาย อืม แซ่บกันดอแซ่บกันดีแซ่บแซ่บอีหลีอร่อยอืม อืม อืมอร่อยมากเลยอืม มันจ้ะ อืมอร่อยมากชิมไหม ยกโป๊แถมก้อนเลยจ้ะ ภูนี้สาวผู้ไทยก็ ชื่นใจแล้วจ้า กินหนึ่งภูก็ชื่นใจแล้วแซบแซบปลำเปลือเข้ากันเลย สีดอกไม้กับสีดูเรียนดูเรียนดูเรียน อืมชอบของชอบอ่ะ มันเสียแรง ที่ทำอย่างนี้อย่างนี้กับสามีกับคุณชาย <laughs> เป็นจังซี่ก็ได้กิน ขอบคุณค่ะ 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 แซ่บ ข่อยหิวข้าว อืม แซ่บแซ่บอีหลี อืม ดีใจที่ได้กินทุเรียน อืม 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 โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆ ผึ้งน้อยกลอยใจ ที่บินเจิดจากเมืองไทยมาสู่สวีเดนให้ได้กินดูเรียนดูเรียน Make in Thailand ขอบคุณหลายๆ Tack så mycket. Hej då!